บรรยากาศการค้าขายภายในซอยที่คุ้นตาบริเวณตลาดคลองถม ตลาดที่มีอายุนานกว่า แปดสิบ ปี ภาพเหล่านี้กำลังจะหายไป หลังกรุงเทพมหานครเตรียมทำการจัดระเบียบผู้ค้า ซึ่งถือว่าเป็นการเตรียมปิดตำนานตลาดยอดนิยมในประเทศไทย กรุงเทพมหานครมองว่าพื้นที่บริเวณนี้มีผู้หาบเร่แผงลอยบนทางเท้า และตั้งแผงค้าล้ำลงถนนเป็นจำนวนมาก ส่งผลต่อการจราจร โดยเฉพาะบริเวณใกล้เคียงกับโรงพยาบาลกลางที่มีการจราจรติดขัด
บริเวณทางเข้าย่านคลองถมซึ่งติดกับโรงพยาบาลกลางตรงนี้นะคะถือว่าเป็นจุดที่ทางกรุงเทพมหานครค่ะมองว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้การจราจรย่านนี้ติดขัดค่ะเพราะว่าผู้ค้ามีการวางร้านค้าล้ำลงมาบริเวณถนนนอกจากนี้ยังมีการจอดรถนะคะซึ่งทำให้สูญเสียการจราจรไปถึงสองเลนด้วยกันค่ะ
โดยเมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางกรุงเทพมหานครมีแผนในการจัดระเบียบแผงค้าตลาดนัดคลองถมใหม่ทั้งหมด โดยไม่ให้ผู้ค้าวางร้านลุกล้ำทางเท้า ปราศจากสิ่งผิดกฎหมาย ประกอบกับร้านค้าในตึกแถวไม่มีการต่อเติมจนล้ำลงถนน โดยจัดพื้นที่รองรับผู้ค้าอย่างทำเลแห่งใหม่ เช่นตลาดจตุจักรสองย่านมีนบุรี ตลาดสนามหลวงสองย่านธนบุรี และตลาดสายใต้เก่าด้านผู้ค้าที่ทำการค้าบริเวณตลาดแห่งนี้มากว่า ยี่สิบ ปีมองว่าหากต้องย้ายไปยังจุดที่ทางกรุงเทพมหานครตั้งไว้ คงไม่อาจทำได้ เพราะร้านของตนนั้นมีลูกค้าประจำอยู่บริเวณนี้ การย้ายจุดขายนั้นลูกค้าประจำอาจไม่ตามไปด้วย ประกอบกับตามปกติตนทำการค้าเป็นเวลา เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน และอาจเปิดขายได้เพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้น
เราขายอยู่ตรงนี้เราให้เราไปขายไกลๆเราก็ไม่ไหวเพราะว่าป้าก็แก่แล้วนะพูดจริงถ้าให้ป้าไปรู้สึกว่าทุกคนอาจจะมันไม่สะดวกพูดจริงมันไม่สะดวกนะเพราะว่ากว่าจะไปลูกค้าเขาก็ไม่ตามเราไปหรอกมัวเนี่ยเราไปเราไปที่นั่นแล้วก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าใช่ไหมเราอยู่ตรงนี้เราขายได้ขายไม่ได้ก็ยังยังใกล้ๆอ่ะไม่ลำบากนะต้องขอให้เขาแบบเขาเมตตาเราอ่ะให้เขาเมตตาเราแบบว่าให้เราขายอยู่ตรงนี้แบบว่าแต่ว่าให้เขาชิดเข้าไปอีกหน่อยเนี่ยอย่างนี้จะดีกว่า
สอดคล้องกับผู้ค้ารายอื่นๆที่มองว่าปัญหาการจราจรติดขัดนี้ควรแก้ณจุดที่เป็นปัญหา ซึ่งร้านค้าบริเวณนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการสัญจร และสินค้าส่วนใหญ่นั้นจำเป็นต้องวางแสดงให้เห็นชัดเจน
ผู้ค้าเนี่ยความรับผิดชอบอาจจะน้อยนะครับ ซึ่งต้องดูเป็นบริเวณไปครับ ไม่ใช่ว่า เหมารวมแบบทั้งคลองถมเลยโดยรอบเลยอะไรเลยนะครับ ปัญหามันเกิดกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ควรก็จะไปดูก่อนนะครับ แล้วค่อยมาปรับแล้วก็ค่อยมาแก้นะครับ ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย มันผมกระเทือนแล้วผมแบบซีเรียสมากเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า ผมต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับ แล้วก็ลูกน้องผมก็มีนะครับ ผมก็ต้องเลี้ยงเขานะครับ ตัวเองผมก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ด้วย
ก็ก็ต้องดูครับว่าเขาจะให้จัดเป็นระบบแบบไหน เราก็ต้องดูเขาฮะแต่ก็ว่าเท่าที่เอ่อที่เขากำหนดมาเราก็วางไปตามที่เขากำหนดมาอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วถนนเราก็อยู่แค่แค่ตรงแค่แค่แนวแนวผิวจราจรนิดหน่อยไม่ได้ถึงออกไปถนนถึงเป็นเลน
ด้านผู้ซื้อที่เดินตลาดคลองถมเป็นประจำมองว่า หลังจากนี้อาจหาสินค้าที่ต้องการได้ยากขึ้น เนื่องจากตลาดในตำนานแห่งนี้มีสิ่งที่ต้องการค่อนข้างครบถ้วน
ตรงนี้มันเป็นแหล่งเป็นแหล่งค้าใหญ่ไงคือเรามาแล้วมันต้องได้แน่นอน เพราะว่ามันอยู่ไกลสถานที่ทำงานด้วยไกลบ้าน คืออยากให้อยู่ที่เก่า แต่ว่าให้เขาจัดระเบียบให้มันดีขึ้นอย่างนี้จะดีจะดีหน่อย เพราะผมเดินมานี่ก็เป็นสิบปีแล้ว
ถึงแม้จะมีการจัดระเบียบเกิดขึ้น แต่ยังไม่อาจตอบได้ชัดเจนว่าจะช่วยให้การจราจรนั้นคล่องตัวขึ้นจริงหรือไม่ เนื่องจากต้องใช้ความมีวินัยของผู้เดินถนนและผู้ค้าร่วมกัน จึงจะทำให้เห็นผลของการจัดระเบียบนี้ชัดเจน เลิศรัตน์เนินทองถ่ายภาพ วีนัสรินสิริผล ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน